เพิ่นประกาศรับมือพิณ ประกาศรับมือพิณ พ่อก็เลยไปสมัคร มือนั้นมันมือพิณเจ็ดสิบกว่าคนก็เล่นโซ่มือแข่งกัน เพิ่นเลยเรียกเอาพ่อผู้เดียว พอที่คนยี่สิบเก้า คนที่ยี่สิบเก้าคนมีเจ็ดสิบกว่าคนนพดลมาลองใช้น้ำ เล่นใช้เพลงเขาได้เขาถือว่าเฮานี่ ถ้าแม่นมวยก็สอบผ่าน
ตอนนั้นพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเดียวนี่พอเดียวนี่อายุเจ็ดสิบ
ตอนนั้นนะฮะ ตอนที่ไป
เจ็ดสิบสาม
หักตอนไปที่
ตอนไปอันนั้นประมาณ ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ๋อเอาหัวยังวัยรุ่นเลยเนาะ
ออกมาจากทหาร ออกมาจาก ทหารก็เลยไปสมัครน้ำเพิ่น
อ่า
พอไปนี่
ตอนนั้นคิดว่าเจ้าของเก่งยังครับ
บอบอว่าจักเทีย เห็นเพิ่นประกาศเนี่ยเขา อ่ามือพิณต่างๆมาหาผมผมสิพาพื้นผู้วัฒนธรรมอีสาน นี่นพดลเพิ่นมา
ครับ
พอก็เลยไปสมัครน้ำเพิ่น ไปเพิ่นก็คู่ขนาดนักอายเพิ่นคู่ เจ้าเก่งไปไหนเจ้าสิมาแข่งกับใครก็บ่เก่งหรอกครับผมมันได้แข่งน้ำเขา จะมาหาเหงามันโดยเฉพาะนี่พิณตัวแรกของโลก อยู่ในเมืองไทย จังว่าพวกมันน่ะมันก็เล่นซ้ำซ้ำหนึ่งนี่นะ มันมันเล่นมันบ่ถึงม่วนพี่ ม่วนพี่นี่มันมันระดับ อินเตอร์เลยนาพิณมึงที่เลย เล่นแต่อยู่เพชรพิณทองสี่สิบห้าสิบปี จนเหียนเบิด
ผมว่ามันสุดยอดฮะมันสองสาย
สามสายก็เคยเห็น เขามานี่บางคนเขามักสามสายเขาก็ต้องจำเป็น เบิ่งเขานำ สายบ่ทันยก เด็ดขาดเลยเสียง
โอเคฮะ โอ้โหเหมือนเทป อันนี้เขาเรียกว่าเพลงหยังครับ
ผู้ไทย
อ๋อ
อ่า ลายผู้ไทย
อ๋อ ครับ แล้วพ่อเคย เคยแต่งเองขึ้นมาบ่ครับ
อ่านี่ละแต่งเองลูกเล่นต่างๆ
โอ้ สุดยอด
นี่ได้นี่นี่มันเป็นการเจนก่อนบาดที่เอาไล่ผู้บ่าวกับผู้สาวคุยกัน
ครับ
มันสิเป็นเชียงใหม่
อ๋อ โอ้โฮ นี่คือความอัศจรรย์ใจของพิณ
นี่ต้น
ซึ่งแล้วแต่ แล้วแต่แต่ละท่าน
แต่
แต่ละคนที่ดีไซน์
แต่ละครั้งเอ่อเฮาสิดีดแนวใดล่ะให้เพิ่นฟังเฮาก็กาว่าลายมันดีอ่าเสียงเด็กเสียงผู้ผู้ผู้หญิงมันมันเถียงหน่อย
ผู้บ่าวอา อันนี้คือเสียง
นี่
เสียงผู้หญิงมอบให้ ให้ผู้บ่าว คือว่าคือตัวแทนของผู้หญิงเหรอครับ?
คือ คือสมมติว่า เฮาคุยกันกับผู้สาวผู้บ่าวผู้สาวคุยกัน
ครับ
เสียงแม่หญิงมันเสียงน้อยเสียงผู้ชายถ่ายแน่
อืม
สาวนางถ่ายแน่ คันสาวนางบ่ถ่าสิขอลาไปก่อนมันเป็นละก่อนล่ำ
อ้าว แสดงว่าสมัยก่อนก็คือพิณ คือตัวแทนของการจีบได้กัน
ดีดเป็น เป็นเป็นเป็นแท่นของฝูงผู้ชาย
อ๋อ
ฝูงผู้ชายคือลงควงเข็นฝ่าย
ครับ
เดียนง่ายๆว่าผู้เบาหลอนแล่นนอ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 นนี่บานี้ลูกได้เขียนฝ่ายอยู่กับแม่ เลยควักธรรมดา ไล่พิณสาวยิกแม่มันบ่มี บานี้แม่กับลูก เขียนอันเขียนฝ่ายอยู่เดียนแจง บานเขาก็ดีไปตามลำพังเขาน่ะ
ครับ
เออแม่แม่ไปเอื้อนไอ้อันนั้นมา ดีดพิณนี่ก็ฟังแนมเขาเลยเอาไปเป็นลายว่าละสาวยิกแม่
อ๋อ
แต่พิณสาวยิกแม่มัน
เออ
มันมันบ่มีเขาเอากิจกรรมของ แต่ละหมู่บ้านออกมาใส่สาลายสาวยิกแม่
อืม อืม แสดงว่ามันก็คือเกิดจากเป็นลายขึ้น
นะ มันเป็นเฮาสร้างเป็นลายขึ้น เฮาสร้างเป็นลายขึ้นแล้วล่ะบาดนี้มีผู้บริโภคจากเฮาบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เล็กน้อยมาหัวกะเมื่อว่างั้น
ครับ
บ่ต้องบ่ถึง ลายเฮาออกมาคือกันกับลูกนี่โอ้ว่า โอ้เด้จึงมากะละแม่นเห็นอายมันสิเป็นจังหวะนี่ลำจังหวะ
อืม อืม
ผู้ไทยกับตัวบังหัน
โอ้ แสดงว่าสมัย สมัยก่อนเพิ่นยังได้แกะอารมณ์นี้ได้ครับ แกะความรู้สึกได้ครับ
คือ
เพราะมันเป็น
คือ
ส พิณลักษณะ
คือ คือม่วนหมู่นี่มัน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  มันมันมันเป็นคู่พักรักจำได้มาจาก
แสดงว่าบรรพบุรุษ
แต่พอจะแม่ผู้นั้นต่อยอยู่หันก็บ่ฮู้จักว่าเจ้าของเล่นม่วนบ่ได้แท้เขาไปจำเอาจากเพิ่นมา
อ๋อ
ความหมาย
แสดงว่าบรรพบุรุษต่อบรรพบุรุษต่อบรรพบุรุษมา
เออ ต่อมาบานี้พ่อได้ผัดได้เปรียบหมู่ตอนหนึ่ง ได้ดีดพิณไฟฟ้าตัวแรกของประเทศไทย
อ๋อ
นพดลเป็นผู้เฮ็ด
ก็เลยรู้สึกว่า
พ่อทองใสเป็นผู้เล่น
ครับ
ก็พ่อก็เลยเป็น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 เจ้าตำรับซะ
แสดงว่ารู้จังหวะจะโคนมัน
หูจักจังหวะจักคนเพราะว่าเพิ่นอยู่วงดนตรีเพิ่นก็บอกพ่อว่าดีจังซั่นที่ลูก
อืม
เสียงพิณเสียงแคนแนวใดแล้วจากกันไม่วันที่สี่แนวใดแต่ดาดาที่ดีดาที่ดีแเวียงจันทน์เวียงใจพ่อก็หูจักนักร้องพเนจรเป็นในสิบห้าปีที่ใช้เฮาเป็นจังไดเปิ้นเบิ่นแฟนเปิ้นละสิเบิ่นไปใช้
อืม
คันโง่ก็เล่นให้เขาบ่ได้
อืม
ผมพาไปได้ความรู้จากพ่อนพดล
ในชีวิตพ่อเคยท้อแท้บ่ครับ
ท้อก็คือย่ามบ่สมหวังลูก พ่อนี่คันไปเล่น ไปตีกลองยาวหรือไปเล่นดนตรีคันมือใดเล่นบ่ม่วนนี่พ่อบ่อยากฮอดเขา แสดงว่าผลงานกูมันขี้ลายแท้ อ่อนใจในเจ้าของ เข้าใจบ่ลูก
ครับ
เฮ็ดหยังก็แล้วแต่คันคือเต็มมกเต็มใจแสดงว่าโตนั่นล่ะโตภูมิใจในฝีมือของเฮา แต่กี้มันหั้นบ่มีแข่งกันคุมื้อนี้มีแต่แข่งกันมีแต่พ่อไปเป็นกรรมการ
อืม
มามึงหันจะบ่มาทันตอนพ่อสอน
ครับ
พ่อลงโทษให้ยึดพื้นผู้ละหาเที่ยหกเที่ย
เป็นหยังครับ
มันเฮ็ดผิดดู
อืม
ต้องลงโทษคันบ่มีลงโทษมันสิบ่จำ เอาแบบกฎทหารได้พ่อเป็นทหารเก่า
ครับ นั่นหลักการเวลาพ่อท้อแท้ พ่อคิดว่าหลักการจั่งใดที่ ที่เอามาให้กำลังใจเจ้าของได้ครับ
คือสมมุติว่าม่วนมานี่ มั่นใจในตัวเองเลยลูก ดีดพิณ กูเรียนหนังสือก็บ่เก่งกูบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนาย บ่มีผู้ใดสิช่วยกูได้ นอกจากกูสิหาวิชาให้เจ้าของ จึงว่าออกมาจากทหารพ่อก็เลย ตอนไปโลกาอยู่หน้าเลยไปสมัคร
อ้าว แสดงว่ามักโลกา รึมักดนตรีวะ
บานี้มันก็เนี่ยไปอยู่นำเพิ่นเนาะมันก็ต้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำลูกน้ำเมีย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาสิมีชื่อมีเสียงนำเขา
อ๋อ ครับ
เฮ็ดจั่งใดวงดนตรีมันยิ่งใหญ่คันไผได้อยู่วงดนตรีแสดงว่าบ่แม่นธรรมดา เข้าใจบ่
ครับ
เออคือผมนี่มานะมาก แต่กี้เคยเสียหญ้ารับจ้างมื้อละแปดบาทเก้าบาท ไปอยู่เพชรพิณทองก็บ่แม่นผมสิเล่นแต่พิณ ผมเฮ็ดเบิดซุแนวล้อมผ้า ตั้งเวที เห็นลูกน้องเล่นได้ดี ตัวนี้มีความสุขในหัวใจเลยเปรียบเป็นเงินหลายหมื่นหลายล้าน
แสดงว่าพ่อเห็นพิณของที่พ่อเฮ็ด เห็นคนที่เล่นกับเครื่อง เครื่องพิณ
มื้อนั้นนพดลเปิดให้ฟังเรื่อง อีหยังล่ะ อี ลูกสาวลงแนบร้องผู้ไทยเป็นคนเป็นคนเขมรร้องผู้ไทยโอ้ยเนาะ นพดลเปิดให้ฟังพอน้ำตาไหลอยู่ผู้เดียวพอนางเบิง กูปานนี่ตัวนี่ กูก็บ่ฮู้จักว่ากูปานนี่ นี่พอนางคิดอยู่พอนางเลี้ยวเบิงมันอยู่ซ้ำพินนี่โทรทัศน์ นพดลน่ะเปิดให้ฟังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่พอไปกินเนื้อย่าง เกาหลีอยู่เส้นทัน เขาเปิดแต่งงานกันเด้อนี่พออาดไว้ ป้ากูเล่นม่วนปานนั่นตัวนี่มัน
แสดงว่า แสดงว่าพ่อ
น้ำตามันไหลออกมาจากจังไดวะน้ำตามันไหลออกมาพอดีใจอะ
แสดงว่าพ่อจำเสียงของที่พ่อเล่นได้ทุกเพลง
ได้ นพดลเล่นอันใดหูจักเลยเพิ่นสิกินยาเม็ดใดกินข้าวแล้วบ่ว่าแต่จำมันเล่นอันใดได้เลยบ่ต้องเว้าจังซั่น ต้องว่านพดลออกมานี่เพิ่นสิร้องเพลงหยังก่อน หูจักปานพุ่นลูก เพราะว่าชั่วโมงบินนี่สำคัญมาก บ่ว่าแต่มวยบ่ว่าบ่ได้บอล คันบ่ซ้อมมึงจะติ่ง
แม่นครับ
เพื่อเหนือตกใต้คำโบราณเพิ่นว่า คันเฮียนพิณก็ตั้งใจเฮียนให้มันเป็น อ่าบักทองใสมันยังเป็นได้ผู้อื่นก็ต้องให้มันเป็นคือมันอย่างขี้ร้ายก็มันไปวัดสวยๆก็ยังดี อย่าลืมโต อย่าลืมศาสตร์ เล่นให้ดี เล่นบ่ดีหรอก แต่พอแท้ๆพอยังบ่มัก เล่นให้เขาได้กิ่งหา
อื
มีความหมาย
ม
อ่าแม่นแท้ที่ไปเล่นดนตรี คันของบ่พร้อมพอธรรมสิอยากเขา พอแต่งไว้เบิด กินข้าวแล้วก็ตึงไปสู้นี่ก็ตึงโลดเพราะว่าเฮาเตรียมไว้แล้ว เพราะว่าไผเป็นผู้บอกวิธี นพดลเป็นผู้บอก
อืม
คันฮู้จักว่ามึงสิมาบ่ทันสองทุ่มมึงก็มาแต่หมู่บ้านนี่ที่ละว่า
แสดงว่าคือการเตรียมตัวพร้อม
เออเตรียมตัวพร้อม
การซ้อม
บ่แม่นมื้อนี้เมียเด้ เมียมึงรับมาหยังจ้างมารับจ้างมาหยัง นพดลลดา ใช้ชีวิตนี่บ้าน ลางเที่ยได้เกินคาดลางเที่ยบ่ได้ เฮาเล่นจนเมื่อยหาเงินสิผู้เที่ยมาให้ซื้อขนมกินยังบ่มี ต้องช่วยเหลือตัวเอง การนักมวยคันชนะบ่อึดผู้หามลงจากเวทีคันผู้แพ้หาผู้ที่ไปเอาน่วมออกจากมือก็ให้ก็บ่ได้บ่มี ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีจังว่าพี่น้อง มั่นใจในตัวเองเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ มือพิณคือกันพอบอกว่าอย่าเหลืองโต อย่าตัดน้ำโพทางเจ้าของ พยายาม เฮ็ดให้มันถูกใจเพิ่น เพิ่นจ้างเฮาไปบ่แม่นสิให้เพิ่นเอาเอา เสียกผูกคอจักสิมาหรือบ่มาบักทองใสสมมุติว่า จ้างทองใสมาดีดพิณอยู่นี่งานวันเกิดกู จักทองใสจักสิมาหรือบ่มา ไปฮอดก่อนมันบ่ทันแต่งตัวพุ่น นี่เฮาต้องให้มันความสำคัญของคน พระวิไลกอดพระวิรอดพระวิรอดกอดพระวิไลเก้าเทีย ขอให้เพิ่นนำกุมนำหุ่มเฮา เอ่อมันสิทุกข์ทุกข์ได้ยากก็บ่อึดผู้หาแนวอยากแนวกินให้กิน ยังมีภัยอันตรายเฮาสิไปเฮ็ดงานต่างๆคือกัน ก่อนที่เขาหาผู้ใหญ่ก็ตอกโลดคำนี่ ผมพระวิไลกอดพระวิรอดซอยผู้ขาเด้อครูบาอาจารย์เนี่ย คาถานี้ได้มาจากนกกระโดน เวลาที่เล่นดนตรี คันบ่กินเนื้อได้ยิ่งดีเนื้อแพะเนื้อแกะอย่ากินเนื้องัวเนื้อควายอย่ากิน อ่ากินแต่ปูแต่ปลา งัวควายเพิ่นเฮาบ่มีเงินมีนมให้ลูกเฮากินก็ไปเอานมงัวนมควายมาให้หมู่เฮากิน ยังมาเฮ็ดหน้าให้เฮากินอีกซ้ำยังไปฆ่าเขาที่แตกอีกแสดงว่าม่วนเฮานี่ บาปหลาย ยาวตัวนั้นนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมาเพิ่นว่าดุเขาก็ว่าดุนำเพิ่น ค่ามันดี บ้าคันฟังความผู้เฒ่านี่คือที่บ่พลาด